สวัสดีทุกคน และวันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับเกม Onmyoji นั่นเอง ฉันบอกเลยใช่ไหมเมื่อคลิปที่แล้วบอกว่าจะพามาดูกิจกรรม วันนี้ก็ต้องมาดูกิจกรรมกันปะ ซึ่งเอาจริงปะ ผ่านมากี่วันแล้ว เกือบอาทิตย์แล้วปะ ทุกคนก็คือน่าจะรู้แล้วแหละว่ากิจกรรมมันเล่นยังไงเนาะ เออ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราใช้ทีมอะไรในการลงเนาะ ในตัวกิจกรรมของเรา เออ เนี่ย ตัวฟาร์มแต้ม ฟาร์มวนไป เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทีมที่เราใช้เล่นคือทีมอะไรเนาะ อ่ะ ไปเริ่มกันเลย อ่ะ ทีมที่จะใช้ ตัวอะไรวะ มีตัวน้องพ่องู อ่ะ มิตามะก็จะประมาณนี้ status นางเนาะ แล้วก็ อ่ะ คาวุยะ เอามาปั่นไฟ แล้วก็มีตัว ตัวที่ขาดไม่ได้เลยนะ ไหนวะ โชคุเล โชคุเล เออ นี่แหละ ตัว damage damage อีก อีกแบบหนึ่งของเรา แล้วก็มีอาชูร่าเนาะ เราจะเอาโชคุเลมาโยนให้อาชูร่า อ่ะ อ่ะ อีกตัวหนึ่งไหนวะ ซึ่งไม่รู้ว่าใส่มาทำไม แต่ใส่มาให้ทีมมาเต็มเฉยๆ เอามา buff ทีมนั่นแหละ เออ
私が守る。
อ่ะ เริ่ม turn มา โชคุเลโยนไปใส่อาชูร่า เออ
次は必ず仕返し。
อ่ะ
思いの力よ。
เห็นไหม แค่นี้เลยแก มันเร็วมาก ทีม auto auto ได้ปล่อย auto ทิ้งได้เลย เดี๋ยวรอดูนะ สมมติฉันปล่อย auto ไว้นะ auto ทิ้งไว้เลย ก็คือโชคุเลคือปังมากแก ทีมนี้คือเลิศ คือฉ่ำ ฉ่ำมง ต้องมี ต้องใส่ ต้องเลิศ เออเนี่ย auto ไปเลย โยน โยน turn ไปเลย โยนให้อาชูร่าปุ๊บ หนึ่งที
次は必ず
อ่ะ
思いの力よ。
ตูม แป๊บเดียวจบ เลิศ ก็คือตัวโชคุเลเนาะ นางจะโยนให้ ให้อีกตัวที่มี crit damage เยอะสุด เออ เดี๋ยวนะ ตัว crit damage เยอะสุดใช่ไหม ก็คือตัวอาชูร่าของเรา crit damage เรามีเท่าไหร่วะ สองร้อยสิบเก้า ซึ่งมันมากกว่าพ่องูแหละ เออ เนี่ยเห็นไหม พ่องูเรา สองร้อยสิบสาม ก็ประมาณนี้แหละในการเล่นทีมของเราเนาะ เดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งแล้วกัน อีกตัวกิจกรรมตรงนี้ อ่ะ ทอยลูกเต๋า ทอยลูกเต๋ามรณะ เออ อ่ะ เห็นไหม ไหนเริ่มสิ อีกกิจกรรมเนี้ยเราก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ว่าเล่นยังไง อ่ะ ตรงนี้ให้คะแนนมากกว่า สิบสี่ เดี๋ยวเอาตรงนี้แล้วกัน มากกว่า เจ็ด ทอยมาสิ อ่ะ คะแนนเราได้เก้า สิบห้า อ่ะ มากกว่า ปึ๊บ เดินไปจ้ะ อ่ะ เอาเป็น อ่ะ ตัวไหนเยอะ เอาเป็น power power อยู่ไหนวะ power ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ สิบสี่ เนาะ เท่าไหร่วะ สิบห้า เออ ตาย เลิศอยู่นะ มากกว่าตั้งหนึ่งแต้ม ซึ่งเราสามารถสุ่มใหม่ได้เด้อ roll again เห็นไหม เราจะมีตัวตัวนี้อ่ะ เออ พลังงานของเรา สปิริตของเราจะมีแค่ สิบแปด ตัวนี้เราเอามาสุ่มใหม่ได้ ถ้าคะแนนเราได้น้อยนะ เรามาสุ่มใหม่ได้
お前かわいいな。俺様と一緒に戦わねえか。
มา สู้จ้ะ
よう、久しぶりだな。
ทีมก็ไม่ต่างจากอีตัวเมื่อกี้เนาะ ไม่ต่างเท่าไหร่เปลี่ยนเป็นเอ็นมุเฉยๆ
私が守る。縁は強要するものでも妥協するものでもない。
覚えてろよ。さっき番宣。
思いに力よ。神は怒れば殴るんじゃ。我が必ずお主を幸せにしてみせよう。
อ่ะเห็นไหม พอผ่านไปสาม turn แล้วไม่ว่าจะ turn ของฝั่งตรงข้ามหรือว่า turn เราเนาะ ตัวโชคุเรมันจะโยนอีตัวกระทะทองแดงนางนั่นแหละ เออ มา ไปต่อ เอาอะไรดีวะ คะแนนเรา เอานี้ดีกว่า ออกมาสักประมาณ สักสี่แต้มดิ โอ้โห อีดอกทอง ขอสี่ให้มาสอง ไม่พอจ้า โยนอีกรอบเนาะ ไป อ่า ได้มาหก เลิศ ไปต่อ ตรงไป แล้วก็โจมตี มา
みんなの願いは私が守る。
โยนจ้ะ
縁は強要するものでも妥協するものでもない。
อืม โอ้ย น่าจะเอาตัวแช่มาสักตัวหนึ่งเนาะ ไม่ก็ตัวเร่ง turn มาสักตัวหนึ่งก็น่าจะพอดีเลย มันจะเร็วกว่านี้
思いに力よ。そんなことをしても幸せにはなれぬぞ。我が必ずお主を幸せにしてみせよう。
อ่ะ ไม่ตายจ้า เหลือชูเทนตัวหนึ่ง เอาว่ะ โอ้โห แม่ หนูไม่รอดหรอก เออ แรงอยู่ แรงอยู่ โยนไป
どんなに遠い道のりでも
บัฟมา บัฟมา
我は必ず縁を結びに行く。
เออบัฟไปโยนไปทีนึงตายห่าเลยจ้า จบยังเนี่ย เดินไป ตรงไป แล้วก็เลี้ยวขวา แล้วก็ตรงไป อ่า จบยังเนี่ย อ้าว จบแล้ว เออ แล้วเราก็สามารถเอาอีตัวแต้มมันมาอัพได้ มันจะได้วันละ drop วันละห้า ห้าชิ้นเนาะ อ่ะ เนี่ย เอามาเพิ่มได้เป็น status เริ่มแรกในการทอยลูกเต๋าของเราว่าเรามีค่าพลังงานเยอะกว่าอย่างเงี้ย เออ ก็จะประมาณนี้ของตัวกิจกรรมตรงนี้เนาะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูการสุ่มเกลือของดิฉัน ไหนดูซิ อ่ะ อีตัวเมื่อกี้ได้กุญแจเอามาแลก เล่นเมื่อกี้ได้กุญแจเอามาแลกแต้มด้วย เออ มิตามะเกลือ เกลือแบบเกลือ มาทุกคน คะแนนตรงนี้มันต้องถึงล้านห้าเนาะถึงจะสามารถแลก SSR หรือ SP ตรงนี้ได้ ซึ่งเราจะมาสุ่มกัน พร้อมหรือยังทุกคน ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย พนมมือและพุทโธนะโม พุทโธนะโมนะ พร้อมทุกคน ขอให้ไม่ซ้ำ ให้น้องชิคิหรือชิกิสักชื่อหนึ่ง ขอให้น้องออก ซึ่งเรายังไม่ได้น้องเลยอ่ะ เหลือแค่น้องอ่ะ คืออีตัวหนึ่ง อีตัวล่าสุดอ่ะ ตัวใหม่ก่อน ตอนก่อนคิโด เอส พี มา ทุกคนพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลย ตึ๊ด หนึ่งที อ่ะ ตึ๊ด <sighs> อีดอกทอง เมาเลยโอ้ย มาทำไมเอ่ย โอ้โห ทำเป็นสวยมุดออกมาจากภาพวงภาพวาดมาทำไมเอ่ย ตัวที่ร้อยแล้วไหมมึงอ่ะ ตัวมามาตัวที่ร้อยแล้วไหม ฮะ ซื้อสกิน โอ้โห ซื้อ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  เหลือเท่าไหร่วะ เหลือเจ็ดแสน ซื้ออะไรดีอ่ะ เดี๋ยวนะ ซื้อ อ่า มียันให้ซื้อด้วย ซื้อของสองของไปฟาร์มสุ่มเกลือ เอามานี้ไปซื้อ เอาไปซื้อสกิน มาทุกคน มาดูกล่องเกลือ อันนี้คือกล่องอะไรอ่ะ อ๋อ กล่องแชร์ ตัวอันนี้เรามี มีกี่กล่องวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างละห้า ทุกอย่างอย่างละห้าดูสิ อันนี้คือกล่องเศษ เศษชิกิ อ่ะ เศษสุ่มมาแหละ โอ้โห อ่ะ ได้ เอส พี โยโตมาอยู่ อ่ะ สักหนึ่งตัว เออ ก็ไม่แย่ ซึ่งไม่เล่นไง ไม่ปั้นด้วย อันนี้คือกล่องอะไรอ่ะ มิตามะ มิตามะ ไม่เอา ไม่ ไม่สุ่ม อันนี้คือกล่องสุ่มหยก ตึง ได้มาสามสิบหก สามสิบหกอันเหรอ ก็ไม่แย่ ก็ได้เยอะ สุ่ม เราแนะนำให้สุ่มทีละนิดทีละหน่อยนะ มัน มันมีสิทธิ์ได้เยอะกว่า อันนี้คือดารุมะ เฮ้ย เศษมาดำมาวะ เฮ้ย แกเศษมาดำมาวะ ก็ประมาณนี้ ไปต่อไหม สัก สัก สักหนึ่งสิ สักหนึ่ง สักหนึ่ง <laughs> สักหนึ่ง โอ้โห อีดอกเกลือไม่เอาแล้วจ้ะ ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว มาลงกล่องนี้ดีกว่า เออ นี่อีดอกสิบห้าอัน ก็จะประมาณนี้แหละทุกคน กิจกรรมกิจกรรมเนาะ เออ อย่าลืมมาเล่นตรงนี้ด้วยเนี่ย เราได้อีตัวเนี้ย ก็ ไม่สวย <laughs> ไม่สวย อันนี้ก็ไม่เท่าไหร่ เออ ก็จะประมาณนี้แหละทุกคน สำหรับกิจกรรมของเรานั่นเองเนาะ เออ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะพวกแก มาคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างได้นะ เออ มาขิงมาข่าอะไรต่างๆ เออ มาเถอะ ฉันพร้อมมาก เออ ก็จะมีประมาณเพียงเท่านี้แหละสำหรับวันนี้ วันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้ทุกคน วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ไปแล้วจ้า